เรื่องเมื่อกี้ที่ท่านฟังมาก็คือหนึ่งนายหัวสองนักกฎหมายสามนักบริหารถูกไหมครับสี่เจ้าของธุรกิจและก็ห้าเป็นสินแสของดีแท็กนี่คือเรื่องแรกคือเป้าหมายวันนี้อยากให้ทุกท่านเริ่มต้นด้วยการกำหนดเป้าหมายให้ตัวเองก่อน Successmore เป็นของที่ดีใช่ คุณหมออาจารย์นพเป็นตัวอย่างที่ดีใช่ upline และทีมเป็นคนที่น่าเอาตัวอย่างใช่เป็นคนดีกับเราหมดเลยทุกคนคือครอบครัวหมดเลยที่นั่งอยู่ในห้องนี้คือครอบครัวหมดเลยแต่วันนี้เป้าหมายของเราอยู่ตรงไหน เราจะอยู่กับเขาแบบมีความสุขหรือว่าเราจะสร้างความสุขให้เกิดกับเขานี่แหละครับเรื่องที่เราต้องโฟกัสเพราะฉะนั้นทุกๆครั้งครับ สิ่งที่มันเตือนใจผมตลอดไม่ว่าผมจะทำอะไรก็แล้วแต่และจะเตือนตัวเองทุกครั้งว่า ไม่มีความสำเร็จใดบนโลกใบนี้ที่จะได้มาโดยง่าย คนที่จะสำเร็จมุมมองคุณต้องเป็นบวกเท่านั้น เรื่องแรกเมื่อผมตื่นขึ้นมาเช้าๆทุกวันนะครับสิ่งที่ผมทำก็คือผมจะหาเรื่องบวกกับชีวิตก่อน ทุกครั้งเวลามีปัญหาเกิดขึ้นสิ่งที่ผมทำเสมอก็คือผมจะมองหาเรื่องบวกในเรื่องเรื่องนั้น นะครับและทุกครั้งเวลาผมทำไม่ว่าผมทำอะไรก็แล้วแต่ผมจริงจังทุกครั้ง ทุกครั้ง อย่าง เรื่องแรกนะครับเคล็ดลับขั้นแรกก่อนในการที่คุณจะมีทีมองค์กรที่แข็งแรงมาก อันดับที่หนึ่งคุณหาขุนพลของคุณให้เจอฮะ แผนการตลาดของเรากำหนดว่าถ้าคุณสามารถมีรายได้เดือนละล้านได้คุณต้องมี จี หนึ่ง กี่คนครับ สองคนนะอาจารย์ไม่น่าถามก็ชูมาแล้วเนาะสองคนนะซ้ายขวานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องแรกที่ผมทำในธุรกิจนี้ก่อนคือผมหาขุนพลตัวจริงที่ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่กับผมสองคนให้เจอก่อน สองคนนี้ครับนี่คือฝั่งขวา นี่คือฝั่งซ้าย สองคนนี้ครับแล้วก็มานั่งอยู่นี่ด้วยตบมือให้คุณดวงพรนะครับ นี่คือฝั่งขวาครับนะครับส่วนฝั่งซ้ายวันนี้ไม่ได้มาเฝ้าพ่ออยู่คุณพ่อป่วยนะครับ การจริงจังทุกๆครั้งเวลาลงมือทำครับมันจะเกิดอะไรขึ้นครับมันจะเกิดการเลียนแบบพฤติกรรมของคนในทีมงาน บ่อยครั้งครับเวลาคุณจริงจังหรือมุ่งมั่นอะไรมากก็แล้วแต่ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณคือการมองของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่ก็มองว่าคุณอาจจะแรงไปจริงจังไปฟิกมากไป เพื่อนครับ อย่าไปสนใจ ถ้าเป้าหมายของคุณคือความสำเร็จ ความสำเร็จไหมครับเป้าหมาย ใช่ทุกคนคือความสำเร็จใช่ไหมครับและทุกครั้งเวลาคุณเจอเป้าหมายสิ่งที่ผมทำเสมอคือผมหาเรื่องบวกมาให้เจอ อะไรก็ตามที่เราเจอ หรือเราแก้ไม่ได้ ผมจะกลับมาทุกครั้งครับมานั่งเรียนรู้แบบนี้ ผมจะกลับเข้าสู่คอร์สทุกครั้งผมจะกลับมาคุยกับ upline ของผมทุกครั้งนะครับพี่เทนนี่เจอบ่อย เที่ยงคืนตีหนึ่งก็ยังยกหูไม่รู้พี่เขาทำอะไรอยู่ <laughs> ตบมือให้ upline ผมคนนี้เลยครับ ต้องรับสายนะ ครับ คุณพัดก็มีเที่ยงคืนตีหนึ่งเหมือนกันทุกครั้งเวลาเราเจออะไรใหม่ๆครับหน้าที่ของผมก็คือผมพยายามวาง pattern เพื่อให้สำเร็จเรื่องนั้นเสมอแต่ถ้าเจอปัญหาเมื่อไหร่อย่าลืมนะครับอยากให้ทุกคนทำตามเหมือนกันคือยกหูหา upline นะครับ upline จะเป็น ป้ายบอกทางที่ดีที่สุดเป็นพลังที่ดีที่สุดไม่ว่าคุณจะเหี่ยวขนาดไหนก็แล้วแต่ผมทำเรื่องนั้นเสมอครับ และสิ่งหนึ่งครับ จะทำให้เราเปลี่ยนไปจากเดิม บ่อยครั้งที่เวลาผมทำอะไรอยู่เรื่องเดิมๆและผลลัพธ์มันอยู่เดิมๆมันไม่เพิ่มสักที สิ่งที่ผมทำทุกครั้งก็คือแค่เปลี่ยนมุมมองครับ มุมมองใหม่จะทำให้คุณได้ผลลัพธ์ใหม่ๆเช่นกันมุมมองของผมใหม่ๆจะทำให้ผมได้รับผลลัพธ์ใหม่ๆเหมือนกันสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อมาตลอดตั้งแต่เด็กจนโตผมเป็นเด็กที่กำพร้าตั้งแต่เล็กนะครับผมเกิดมาสี่ขวบพ่อแม่ถูกฆาตกรรมหมดเลย เพราะที่ใต้มีคอมมิวนิสต์นะครับแต่สิ่งที่ผมฝันเสมอคือผมอยากรวยทำไง โจทย์ผมนั่นคือผมอยากรวยทำไง สิ่งที่ผมพูดมาเมื่อกี้ครับเป้าหมายมันชัดเจนแค่ไหนแล้วคุณอยากได้มันแค่ไหนหลังจากนั้นครับอายุยี่สิบแปดผมกลายเป็นนายหัวครับผมสร้างสวนยางเสร็จสองร้อยกว่าไร่ครับไม่ตบมือให้หน่อยเหรอ แต่มันไม่หยุดแค่นั้นนะฮะความสำเร็จของใครหลายๆคนที่ต้องการขึ้นมันขึ้นอยู่กับว่า ภาวะในสังคมของคุณหรือความตื่นเต้นของคุณที่เจอแค่ไหน ผมยิ่งเจออะไรที่ทายมาก ผมยิ่งอยากเป็นนะครับเพราะสิ่งที่ผมทำก็คือ ผมคิดอยู่เสมอว่าผมเท่านั้นที่จะเปลี่ยนผมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใน Successmore ครับสิ่งหนึ่งที่อยากฝากเพื่อนๆทุกคนก็คือว่า วันนี้เราอย่าหวังให้ upline เราเปลี่ยนเราเท่าไหร่ แต่เราต่างหากต้องตั้งเป้าหมายว่าเราจะเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นน่ะ ผมเชื่อเสมอทุกๆคนที่มาก่อนหน้าผมอะไรที่เขาทำได้ผมทำได้ อะไรที่คนเป็นได้ผมเป็นได้ และก็อะไรก็ตามที่คนมีความสุขได้ผมทำเรื่องนั้นได้หมดเลยทุกท่านเชื่ออย่างนั้นไหมครับ อย่างนั้นทุกท่านก็จะเป็นผมวันนี้แหละอีกพรุ่งนี้ก็จะเป็นครับตบมือให้กับทุกๆท่านครับ รางวัลของความเชื่อในผลลัพธ์ภาพนี้เป็นภาพตอนที่ไป บริษัทพาไปเที่ยวประเทศดูไบ นะครับภาพที่ไปประเทศดูไบเราจะเห็น ทะเลทรายนะ ไปตอนนั้นก็ปา จี หนึ่ง ผมไปด้วยนะครับคนนี้วันนี้ไม่ได้มาก็คือท่าน ต้องไปเฝ้าพ่อที่ป่วยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมทำไม่เคยขาดเลยครับและก็อยากให้ทุกคนเป็นแบบเพราะว่าอย่าลืมนะครับ แบบอย่างที่ดีคือการกระทำวันนี้เราอยากให้ทีมโตมากเท่าไหร่อยากให้ทีมเป็นแบบเราแบบไหนเราต้องแสดงออกแบบนั้น อาจจะเป็นเรื่องที่ขัดกับความรู้สึกของเราในบางครั้ง นะครับคุณคิดว่าจะมีนายหัวสักกี่คนที่ยอมยกมือไหว้คนอื่นคุณคิดว่ามีไหม มีแต่น้อยมากครับ แต่บ่อยครั้งครับถ้าผลลัพธ์มันทำให้ทีมโตผลลัพธ์มันทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ใช่คุณจะยอมทำสิ่งนั้นไหม ทิฏฐิไม่เคยทำให้ใครโต นะครับทิฏฐิไม่เคยทำให้ใครโตเพราะฉะนั้นการลู่ตามลมมันทำให้ต้นไผ่ไม่เคยหัก นะครับการลู่ตามลมมันทำให้ไผ่โตและยังสวยงามอยู่เสมอทุกวันนี้ผมอยากให้ทุกท่านผู้นำของทุกคนนะครับเป็นแบบนี้นะบ่อยครั้งเวลามีปัญหากับทีมกับงานเชื่อว่ามีปัญหาไหม มีเพียงแต่ว่าทุกคนเวลาขึ้นบนเวทีเขาไม่กล้าพูดหรอกว่าเขามีปัญหากับทีมงาน ความคิดมันเกิดขึ้นปัญหาเกิดขึ้นแต่ปัญหาไม่ใช่การแตกหักโอเคไหมปัญหาเป็นแค่ความคิดที่ต่างกันเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณประสานปัญหาเกิดขึ้นมาได้สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับคือความสำเร็จครับ คะแนนทำให้คนมีงานทำแต่กิจกรรมย้ำให้คนทำงานเป็น เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องเป็นคืออะไรรู้ไหมครับ สอนให้ทีมงานเป็น สอนให้ทีมงานเป็น มีใครบางคนตรงนี้คนนี้นะนั่งอยู่ตรงนี้นะ คุณดูวันแรกที่ผมมา คนคิดว่าคนนี้ เหมาะสมที่จะเป็นผู้สำเร็จใน Successmore ได้ไหม ผมเปลี่ยนไปมากไหมครับ ผมกำลังจะบอกทุกคนว่านี่คือผมนะครับ ขี้เหร่หรือหล่อ ปัจจุบันมึงก็ไม่ได้หล่อหรอกอาจารย์รัตน์เอ้ย ผมกำลังจะบอกทุกคนอย่างนี้ครับว่าสินค้า Successmore คือตัวเปลี่ยน นะครับสินค้าคือตัวเปลี่ยนวันนี้ท่านนิยามของใครบางคนถามผมว่าอาจารย์รัตน์อะไรที่ทำให้อาจารย์รัตน์ประสบความสำเร็จใน Successmore ผมอาจจะไม่ลำดับเป็นขั้นเป็นตอนแต่ผมอยากจะบอกทุกท่านว่าสินค้าครับ วันนี้ถ้าคุณเริ่มต้นใช้สินค้าคุณจะเปลี่ยนแบบนี้ผลลัพธ์สินค้าจะทำให้คนมีความเชื่อต่อคุณผลลัพธ์สินค้าจะทำให้บุคลิกภาพของคุณเป็นที่น่าเชื่อถือแล้วหลังจากนั้นสินค้าจะสร้าง พี วี ให้กับคุณสินค้าจะสร้างความแตกต่างสินค้าจะสร้างการเลียนแบบต่างๆทั้งหมดเลยให้กับคุณ และสิ่งที่เกิดมาจากนั้นก็คือ success ที่เรียกว่าความสำเร็จ แล้วคุณดูคนนี้คือคนคนเดียวกันเช่นกันนะ ยืนยันว่าไม่ใช่มีเฉพาะผมที่เปลี่ยนจริงไหม จริงไหมครับ ผมเริ่มต้นจากการเข้ามาธุรกิจนี้ก็คือหาใครสักหนึ่งคนที่คิดเหมือนผม นี่คือ pattern แรกที่ผมทำนะครับและอยากให้ทุกคนทำเพราะมันจะทำให้ทุกคนทำงานง่ายผมหาใครหนึ่งคนที่คิดเหมือนผมแล้วหลังจากนั้นเราลงมือพร้อมกัน แล้วเราก็ไปเที่ยวดูไบด้วยกัน แต่ย้ำผลลัพธ์คือทุกสิ่งจริงๆที่มันทำให้ผมเปลี่ยนนะครับทำให้ผมเปลี่ยนแล้วสิ่งหนึ่งครับที่มันทำให้ทีมเติบโตมากนะครับในระยะหนึ่งก็คือความเชื่อครับวันนี้ไม่ว่าคุณเก่งแค่ไหนก็แล้วแต่เหมือนนักฟุตบอลที่เก่งแต่ไม่เคยลงสนามเลยคนคิดว่าเขาจะมีแฟนคลับไหม ไม่ คนในหมู่บ้านจะรู้จักเขาไหม ขอความช่วยเหลือคนหมู่บ้านจะทำไหม ไม่วันนี้เช่นกันครับใน Successmore วันนี้ถ้าคุณคิดว่าคุณต้องการสร้างทีมคุณต้องออกมายืนด้านหน้า นี่คือความเข้าใจที่ผมเข้าใจมาตลอดและผมทำมาตลอด ผมเริ่มขึ้นบรรยายเริ่มพูดแบบนี้ตั้งแต่ตอนที่ผมเป็นตำแหน่งร้อน ตอนนั้นเราอยู่กันที่บุกโลนะพี่เทนเนาะเราอยู่กันบุกโลครั้งแรกเลยผมขึ้นบรรยายฐานฟอร์มนั่นคือครั้งแรกที่ผมเชื่อว่าผู้นำต้องยืนแถวหน้าเพราะฉะนั้นผมเลยใส่สเกลนี้ลงไปใส่สปิชี่ลงไปในสมองแบบนี้ครับนะแล้วหลังจากนั้นครับสิ่งหนึ่งที่ผมส่งต่อให้กับทีมงาน แล้ววันนี้ครับอยากจะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆเพราะมันคือ mindset ที่จะทำให้เกิดความสำเร็จ สิ่งที่ผมเก็ตได้หลังจากเดินในธุรกิจนี้มาสักพักหนึ่งนะครับ วิธีการสำคัญไหมคำตอบคือสำคัญ แต่มันสู้วิธีคิดไม่ได้ครับ วันนี้ถ้าวิธีคิดคุณถูกต้อง วิธีคิดจะเป็นตัวกำหนดและปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเรื่องวิธีการ ถ้าวิธีคิดคุณมีแบบแผน งานคุณจะมีแบบแผน ถ้าวิธีคิดของคุณสร้างพลังวิธีการที่คุณทำงานก็จะสร้างพลัง และผมจะเคลียร์เรื่องในทีมของผมเรื่องนี้บ่อยมากครับ เรื่องเมื่อกี้ผมพูดไปว่าทุกครั้งเวลาคุณเจออุปสรรคและปัญหาจงบอกตัวเอง ว่าทุกอย่างเราทำได้ชีวิตเราจะดีขึ้นทุกครั้งจากการเปลี่ยนแปลง อย่ากลัวการหกล้ม ตั้งแต่สี่ขวบผมไม่มีพ่อแม่ผมไม่กลัวการหกล้มเลยนะอ้างว้างไหมผู้สำเร็จทุกคนบนโลกใบนี้ไม่มีใครอบอุ่นกับอ้างว้างทุกคนก่อนที่จะสมหวัง อันนี้เรื่องจริง ถ้ายกภาพให้เห็นง่ายๆก่อนที่คุณจะสมหวังในเรื่องความรักครับคุณอยู่คนเดียวมาก่อนหรือเปล่า ถูกไหมครับแล้วหลังจากนั้นคุณจะเสวยความสุขหลังจากคุณเจอใครบางคนที่ใช่ธุรกิจก็เช่นกันฮะวันนี้ถ้าคุณเป็นผู้นำคุณต้องเจ็บปวดก่อนและคุณต้องโดดเดี่ยวก่อนก่อนที่คุณจะประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ หากคุณมีเป็นคนมีนิสัยสำเร็จตั้งแต่เริ่มหรือเข้าใจองค์ประกอบของความสำเร็จตั้งแต่เริ่ม ปัญหาเป็นเรื่องเล็กๆปัญหาก็แค่ทางผ่านเท่านั้นเองนะครับปัญหาก็แค่ทางผ่าน ทีนี้คำถามข้อที่สองที่ผมถามตัวเองเสมอ นี่ขอแบ่งปันในส่วนตัวผมนะครับเวลาผมเจอผู้สำเร็จที่ไหนก็แล้วแต่ผมมักจะมีคำถามเกิดขึ้นเสมอว่าคนนั้นทำยังไงและผมสามารถสำเร็จได้จริงๆอะเหรอ สิ่งที่ผมเห็นคืออะไรครับและสุดท้ายผมมาส่งต่อกับทีมก็ชีวิตคนที่ต่างกันมีความฝันแตกกันมันเลยทำให้ชีวิตคนต่างกันเพราะฉะนั้นใครก็ตามถ้าคุณมีฝันใหญ่ความสำเร็จคุณจะใหญ่ตามคุณอยู่ใกล้คนยังไงคุณจะเป็นคนอย่างนั้นเพราะถ้าวันนี้คุณอยู่ใกล้ที่คนฝันใหญ่แน่นอนครับความสำเร็จคุณฝันในแน่นอนวันนี้ลองถามตัวเองสักนิดหนึ่งเรามีคนที่ฝันใหญ่อยู่ข้างๆหรือยัง หันซ้ายครับ หันขวาครับ มีไหมฮะ มีนะ มีนะ ถ้ามีจับเขาไว้แน่น อย่าให้เขาหนีไปไหน จริงๆผมกำลังอยากบอกทุกท่านว่า upline ของท่านนั่นแหละครับเป็นคนที่ฝันใหญ่กว่าท่านนะครับ และคนรู้วิธีการมาก่อนท่าน จับเขาไว้แน่นๆครับ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ บรรยากาศสำคัญที่สุดครับ วันนี้คุณคบคนแบบไหน บรรยากาศแบบนั้นสิ่งที่คุณจะได้ เคยได้ยินเรื่องหนึ่งไหมครับ ที่เขาบอกว่าบรรยากาศจะทำให้คนเสียตัว จริงไหม ผู้หญิงหลายคนหัวเราะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ ความเชื่อมันเกิดจากสิ่งรอบข้างนะครับ ทีนี้ เวลาเราก้าวเดินในธุรกิจนี้ครับ เราบอกก็ตั้งแต่เริ่มเริ่มนะครับสำหรับทุกท่านเพื่อเป็นภูมิต้านทานนะครับ ไม่มีใครมาหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนแล้วประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นหลังจากเราตัดสินใจเมื่อไหร่ต่างหาก ผมเข้ามาในธุรกิจนี้ปีแรก ผมไม่ได้ตัดสินใจสำเร็จนะ มาสนุกมาเฮมาฮามาเหมือนใครหลายคนที่นั่งหลังห้องอ่ะ เอาจริงๆ ไม่ใช่แกล้งกระทบไม่ใช่นะ ผมเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่วันหนึ่งหลังจากผมเห็นใครบางคนสำเร็จ เราตัดสินใจที่จะสำเร็จ หลังจากนั้นครับ สี่เดือนกับ ยี่สิบ วัน ผมก็กระโดดขึ้นมาเป็นแพลตินัม แล้วเราเริ่ม ศึกษาต่อว่าการจะสร้างทีมให้โตต้องทำไงต่อ เพราะฉะนั้นถึงตอนนั้นนะครับ ตำแหน่งสูงๆที่อยู่ใกล้เราอะครับ เราจะปรึกษาเขามากที่สุด แล้วอยากให้ทุกท่านทำอย่างนี้ครับ ท่านยกหูถึง upline ของท่านที่เป็นตำแหน่งแพลตินัม up ขึ้นไปกี่คนก็แล้วแต่ยกมากเท่าไหร่เขาจะช่วยท่านมากเท่านั้น จริงไม่จริง เดี๋ยวท่านมองจากคนรอบบ่าย ประสบการณ์ทุกคนเป็นอย่างนี้ทั้งหมด ใครโทรถึงเราบ่อย ใครปรึกษาเราบ่อยก็จะโฟกัสคนนั้น โอเคนะครับ ทุกคนสัญญาไหมว่าพรุ่งนี้จะโทรหา upline ตอนเช้า เอามันคือเคล็ดลับความสำเร็จจริงๆนะ ถ้าคุณไม่โทร upline คุณไม่สำเร็จนะ upline จะไม่มีทางรู้เลยว่าคุณกำลังโฟกัสความสำเร็จอยู่หรือเปล่า จริงไหมครับ การที่เรายังไม่ได้สำเร็จหรือยังไม่ได้ผลลัพธ์ มันไม่ได้แปลว่างานนั้นยากหรือง่าย แต่มันแปลว่าเรายังไม่เป็นมืออาชีพในงานนั้นเท่านั้นเอง สิ่งที่ผมพูดเสมอนะครับ โลกจะจำมืออาชีพหรือมือสมัครเล่น มีมีสมัครเล่นก็มีนะ มีสมัครเช่นก็มีนะ ตกลงอาชีพหรือสมัครเล่น อาชีพใช่ วันนี้เราเราจำได้ไหมแบนตัมเวทที่ป้องกันแชมป์มากที่สุดเมืองไทย มวยสากลคือใคร เขาทรายนะครับ นั่นมืออาชีพ แล้วสมัครเล่นรุ่นร้อยสิบห้าปอนด์ใครครับแบนตัมเวท เห็นไหมครับ คนจะไม่จำได้ เพราะวันนี้ครับ ถ้าเราทำแล้วยังไม่สำเร็จ ให้บอกตัวเองเสมอว่าเรายังไม่เป็นมืออาชีพ ได้ไหม ได้นะครับ เพราะฉะนั้นพัฒนาตัวเองเร็วๆครับ มืออาชีพต้องเป็นอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ list ให้ตัวเองครับ แล้วก็เดินตามนั้นเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผม เข้ามาใหม่ๆ ผมไม่รู้หรอกว่ามืออาชีพที่นี่ต้องทำอะไร แต่สิ่งแรกที่ผมทำก็คือผมถามตัวเองว่า ผมจะต้องเริ่มจากตรงไหน ผมมาใหม่ๆนะสมัยก่อนก็เริ่มก็มีระบบแล้วล่ะครับแต่ว่าผมเป็นคนที่ดื้อ ดื้อนิดหนึ่งดื้อมากด้วยเดี๋ยวพี่เทนสาธยายก็ได้ว่าผมดื้อขนาดไหน ผมคิดค้นระบบเองเคยมีใครแบบนี้บ้างไหม สามสี่ห้าหกมันเยอะไปอ่ะ มันต้องรู้ที่นั่นนะ สุดท้ายผมไปได้โจทย์เรื่องหนึ่งการค้นหาของผมเนี่ยนะ ก็บอกว่าถ้าวันนี้คุณอยากสำเร็จอันดับที่หนึ่งคุณต้องมีตัวอย่างของคนสำเร็จก่อนใครที่คุณศรัทธาเขาอะ เออแล้วเราก็หาเออใช่คนที่สองครับเราจะเชื่อใครไอคนที่เขาพูดไปแล้วเราไม่เถียงเขาอะต่อให้เขาพูดไม่เข้าหูเราก็ตามเจอหรือยังครับ ยังนะครับต้องหาเจอถ้ายังยังไม่สำเร็จนะ ต้องยังนะต้องมีใครบางคนครับที่เราต้องเจอแล้วก็ที่สามครับความปรารถนาของคุณที่จะสำเร็จอะมันมากเพียงไหน มันมากเพียงไหนนั่นคือสิ่งนั้นที่ผมทำ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าเรายังไม่มีรายได้เดือนละแสนสองแสนสามแสนสี่แสนจำไว้เสมอครับว่าเราต้องเป็นมืออาชีพไม่ได้ตกลงไหมครับ สัญญาไหม เดือนหน้าฉันจะเป็นมืออาชีพตกลงไหม มืออาชีพเขาทำอะไรกันบ้างครับที่นี่หนึ่งเขามาเรียนกันเสมอ นะครับเป็นมืออาชีพไหมเดือนหน้า ต้องเจอที่นี่ไหมต้องเจอนะครับทุกงานบนโลกใบนี้ครับล้วนต้องมีผู้สำเร็จและล้มเหลวครับเพราะทุกงานมีทั้งมืออาชีพและก็มือสมัครเล่น ทีเนี้ย ขณะที่ผมเดินมาสักพักหนึ่งในธุรกิจนี้สิ่งที่ผมเจอคืออะไร หลายคนครับเราเจอว่าเขาเป็นคนมีศักยภาพมากแต่ไม่ลงมือทำสักทีเคยเจอไหม เคยเจอนะผมก็เจอเจอเจอเยอะมากบางครั้งเราไม่เข้าใจกับเขาจริงไหมครับ การเวลาพอผ่านไปผ่านไปครับมันจะสั่งสมประสบการณ์ให้กับเราจนเราเข้าใจว่าอ๋อ good timing ของคนนี้ยังไม่มานี่เอง good timing คืออะไรจังหวะที่ดีที่สุดของเขา ยังไม่มาเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการที่ผมทำตลอดก็คือวันนี้ขอแบ่งปันวิธีแบบเชิงลึกด้วยกันเอาไม่เอา วิธีที่ผมทำก็คือผมจะ checklist คนนั้นนะครับ ว่าเราจะเปิดใจเขาด้วยอะไรแต่สิ่งหนึ่งที่ผมใช้อยู่บ่อยๆมากก็คือ ผมจะให้เขาฟัง YouTube และก็พาเขาเข้าที่ประชุมอย่างต่อเนื่องประชุมมันก็มีสองเรื่องเนาะออนไลน์กับออฟไลน์นะนี่คือสิ่งที่ผมทำอยู่ตลอดเพราะอย่าลืมนะครับน้ำซ้อหินทุกวันหินมันยังกร่อน จำได้ไหม แล้วหัวใจอ่อนๆของคุณทำด้วยอะไร เราตื้อทุกวันนะ ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกใช่ไหม แต่ตื้อแบบมีศิลปะหน่อยนะนะครับตื้อแบบศิลปะหน่อยครับ ก็ถ้าเป็นผู้ชายหลายๆคนเหมือนเวลาเราชวนผู้หญิงไปทานข้าวอะครับถ้าเขาตอบตกลงไปทานข้าวกับเราครั้งหนึ่งเราก็มีหวังแล้วใช่ไหมครับพี่หนุ่ม นี่นะนะผมดันถามถูกคนซะด้วยนะนะไม่หรอกพี่ก็หน้าตาดีนิสัยดีก็เลยต้องถามก่อนนะครับพอมีทีมงานที่เยอะเราถามก่อนเพราะฉะนั้น ครั้งหนึ่งถ้าเขาตอบรับคุณแสดงว่าคุณมีเปอร์เซ็นต์แล้วแต่สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องให้เขาอยู่ในฟังก์ชันหรือฟัง YouTube ต้องส่งให้เขาดูบ่อยๆนี่คือสิ่งที่ผมทำมาโดยตลอดนะครับทีนี้มันก็มีใครบางคนที่เราเกลี่ยยากใช่ไหมครับ เคลียร์ยากมากเลยไอ้หมอนี่แต่ถ้ามันทำสำเร็จแน่จริงไหมเคยคิดแบบนี้บ้างไหม เคยระบบก็สอนว่าเราอย่าไปคิดถูกไหม อย่าเราอย่าตัดสินใครสิ่งที่ผมทำก็คือ ผมจะพาเขาเข้าบรรยากาศ นะครับผมจะพาเขาเข้าบรรยากาศเหมือนที่ผมพูดตั้งแต่แรกแหละบรรยากาศทำให้คนเสียตัวนะครับเพราะถ้าบรรยากาศไม่มาคนไม่เสียตัวคุณเชื่อผมไหม เชื่อไหม ไม่มีใครหลงกลเลย <laughs> เนี่ยเรื่องนี้คือเรื่องจริงนะครับบรรยากาศ จะทำให้คนตัดสินใจจะทำอะไรหรือไม่อะไรบรรยากาศถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นวันหนึ่งเราอยากให้ใครคนหนึ่งตัดสินใจในธุรกิจนี้เพราะถ้าเขาตัดสินใจเขาคือหนึ่งกับหนึ่งคนที่ร่วมสร้างกระบวนการความสำเร็จกับเราใช่ไหมครับ เราต้องสร้างบรรยากาศให้เขาและถ้าเราสร้างไม่ได้จงพาเขาเข้าไปอยู่ในบรรยากาศเรื่องนี้สำคัญที่สุดครับผมตระหนักในเรื่องเรื่องนี้มากและก็ถ้าหากวันนี้เป้าหมายของคุณคือความสำเร็จ นะครับสิ่งที่คุณต้องมีคืออะไรคุณต้องจัดการนำพาและรวมคนให้ได้ นะครับการเป็น bronze นะครับ silver และก็ gold นะครับมันเป็นด้วยการขายได้ครับ นะแต่การขายเราก็รู้อยู่นะแผนการตลาดข้อที่หนึ่งนะครับมันไม่สามารถทำให้รายได้เรามาแบบสม่ำเสมอได้จริงไหมครับ แต่การเป็นแพลตินัมเนี่ยคือการสร้างทีมงานเพราะฉะนั้นการที่คุณจะเป็นแพลตินัมแล้วมีรายได้อย่างสม่ำเสมอได้ขึ้นไปปั๊บคุณต้อง เก่งเรื่องนี้ครับต้องจัดการนำพาและรวมคนให้ได้ เพราะบ่อยครั้งครับที่ใครบางคนไม่เก่งแต่ใช้อาศัยคนเก่งในทีมได้ไหม ได้ upline นั่นแหละครับจะเป็นคนช่วยคุณทุกๆเรื่องถ้าคุณเก่งในเรื่องของการจัดการนำพาหรือรวมคนได้ผมบอกปีเดียวครับที่นี่ผลลัพธ์ที่คุณหวังได้แน่นอนสองคุณต้องทำให้เขาฟัง YouTube และจดจ่อกับการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้ได้ สิ่งที่ผมพูดอยู่เสมอสิ่งที่ผมสอนลูกทีมเสมอก็คือความรู้สามารถสร้างเงินได้ ความรู้สามารถสร้างเงินได้ไม่สนว่าคุณเคยเป็นอะไรมาก่อนแต่วันนี้โลกสนใจว่าคุณรู้อะไร ผมย้อนหลังให้ฟังสักหนึ่งเรื่อง ผมเป็นนายหัวถูกไหมเป็นเจ้าของสวนยางถูกไหม ถ้าถ้าวันนี้ไม่มีใครสักคนเลยที่รู้ว่าผมเป็นสินแส ผมพูดเรื่องตัวเลขจะมีใครฟังไหม ไม่ฟังจริงไหมครับแต่โปรไฟล์ขึ้นมาว่าผมเป็นสินแสให้กับ TrueMove และ ดี แท็ก ผมบอกสองสี่ถ้าใครต้องการสปอนเซอร์เก่งคุณต้องมีสองเลขนี้อยู่ในมือถือ จดกันเลย จริงไหม ใครที่ต้องการประสบความสำเร็จโดยมีคนอุปถัมภ์บ่อยคุณต้องมีห้าเก้าเก้าห้า จดเลยใช่ไหมมีใครบางคนบอกอาจารย์กดเร็วจังเลย นี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกทุกท่านว่าโปรไฟล์เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับฉะนั้นเนี่ย การทำให้เขาจดจ่อกับการเรียนรู้ยังไงก็ประสบความสำเร็จกับธุรกิจนี้เวลาเราได้ใครมาสักหนึ่งคนครับเทคนิคที่ผมทำอยู่เสมอก็คือ ผมจะ เอาเขาเข้ามาในโอกาสของการเรียนรู้ทุกๆครั้ง ที่ เราทำได้แต่เราไม่สามารถทำได้ทุกคนว่าวันนี้เราเรื่องกิ่งมาคุยกันนะ แต่ทุกๆครั้งถ้าผมมีโอกาสผมจะทำเสมอ นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้เขาจดจ่อกับเรียนรู้ได้แล้วคุณจะได้ผู้นำที่เก่งขึ้นมาสักคนอย่างแน่นอนเชื่อผมนะครับ ต่อมาครับ สิ่งที่คุณต้องทำและผมเชื่อว่าคนในห้องนี้จะเข้าใจได้ดีนะครับคุณต้องอยู่ในที่ประชุมอย่างสม่ำเสมอ อยู่ในบรรยากาศของผู้สำเร็จอย่างสม่ำเสมอ ทุกครั้งครับ ไม่ว่าคุณจะคิดอะไรก็แล้วแต่ความคิดของคุณอาจจะไม่พีคสุด และก็อาจจะไม่ใช่เป็นความคิดที่เริ่ม แต่คุณเชื่อไหมครับทุกๆความคิดที่คุณคิดมันจะมีคนคิดที่สมบูรณ์เสมอ นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านครับวันนี้ครับบรรยากาศของที่ประชุมคือบรรยากาศในการสร้างผู้นำเป็นบรรยากาศในการหล่อหลอมบรรยากาศที่จะนำให้ทุกท่านประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นจำเรื่องหนึ่งนะครับอยู่ใกล้ได้เป็นเหมือน ถ้าคุณอยากเป็นเหมือนใครคุณอยู่ใกล้คนนั้นครับคุณอยากได้อะไรคุณอยู่ใกล้คนที่เคยได้สิ่งนั้นมาก่อนครับ และถ้าคุณอยากเป็นแบบไหนนะครับโฟกัสให้เร็วที่สุดกับคนนั้นนะครับ วันนี้เราเจอแบบอย่างหรือยังครับถามอีกนิดหนึ่งใครเจอแบบอย่างแล้วบ้างขอหนึ่ง ยังมีประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่เจอหาให้เจอนะครับเพราะถ้าคุณหาเจอเร็วคุณจะประสบความสำเร็จเร็วมากและทัศนคติที่เราต้องตระหนักครับเราให้เวลากับสิ่งใดสิ่งนั้นจะโต สิ่งนั้นจะโตนะครับและถ้าเราจัดเวลาวันนี้ ชีวิตเราจะว่างในวันพรุ่งนี้ครับ ทุก passive income มันใช้เวลาเสมอฝากบอกเพื่อนๆทุกท่านนะครับเพราะเป็นความคิดที่ผมมาระยะหนึ่งแล้วถึงจะเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำทุกอย่างในระหว่างของการเดินทางพยายามสร้างเงื่อนไขที่ทำให้เรา passive เท่านั้นนะครับ เพราะคนทั่วไปจะให้ความสำคัญกับ active เท่านั้นนะครับ คำถามที่ผมพบเสมอและอยากให้ทุกคนถามตัวเองทุกวันก็คือทุกคนต้องการเงินเวลาและความมั่นคงใช่ไหมครับ แล้ววันนี้ครับคนที่ทุกท่านรักกำลังรอทุกท่านอยู่ทุกท่านทำเพื่อให้เขาได้สิ่งนี้แค่ไหนครับ เขาได้หรือยัง ยังนะครับสิ่งนี้ที่ผมถามอยู่ตลอดเวลาและผมไม่เคยลืมผมเขียนไว้ที่ประตูบ้านด้วยซ้ำไปกลับมาถึงหน้าสุดท้ายครับ ตรงนี้ผมให้ชื่อว่าเคล็ดลับหน้าสุดท้ายนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดในการสร้างองค์กรเรื่องที่หนึ่งครับหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการประสบความสำเร็จสิ่งที่คุณต้องทำอย่างต่อเนื่องก็คือ อ่านพร้อมกันหนึ่งคุณต้อง มาประชุมไม่ขาดทำได้ไหมครับ สองคุณต้องศึกษาจากคนสำเร็จและใน YouTube ไม่ขาด ข้อสามคุณต้องทำงานพื้นฐานอย่างต่อเนื่อง ข้อสี่คุณต้องคุยกับ upline อย่างสม่ำเสมอ นี่เป็นสี่ข้อถือว่าเป็นเคล็ดลับขั้นสูงสุดของวิชาเครือข่ายจริงๆเครือข่ายไม่ได้มีอะไรยากเยอะนะครับเพราะฉะนั้นครับสำคัญที่สุดที่คุณต้องเสริมลงไปและถือว่าสำคัญสุดๆเลยข้อสุดท้ายก็คือชมให้กำลังใจทีมงานอย่างต่อเนื่องนะครับและส่งต่อความเชื่อมั่นให้กับทีมตลอดเวลาเช่นกันนะครับ See you again next time นะครับถ้ามีโอกาสครับครั้งต่อไป ผมจะมาแบ่งปันและเจอท่านครับ